ครับ
เราผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้สวมบทบาทเป็นนักแสดงนำ
อ่า
แล้วก็มาแบบเป็น นักแสดงนำแบบได้มาดูในแฟนคลับแล้วได้มาดูกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้ มาเจอกับทุกคนในฐานะเป็นนักแสดงนำครับ
นำ
นำ
ครับผมก็ผมว่าทุกคนตรงเนี้ยก็ตื่นเต้นแหละ เพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกของหลาย ๆ คน หรือว่าเกิดทุกคนเลยก็ได้ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
วันนี้คือวันแรกที่เปิดตัวเลยเนาะกี่หมื่นฟ้าอยากให้แบบว่าแต่ละคนพูดความรู้สึกละกัน
อืม
อ่ะ เซฟก่อนก็ได้
โอเคครับ ก็เซฟครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ได้ดูพร้อมกับทุกคนก็ อยากจะบอกว่าไม่รู้ว่า EP 1 เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพวกเราทั้งหมดก็ยังไม่ได้ดู EP 1 กันครับ ก็ ตื่นเต้นมากครับ
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่เป็นครั้งแรกเลย ความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นครับผมอ่ะพี่ก่อน
พี่อู๋ครับ
ก็ ของอูก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า คือผมไม่เคยเห็นหน้าตัวเองอยู่บนในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นหน้าใหญ่ ๆ ของตัวเองอยู่ในโรงหนัง ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ตื่นเต้นก็หวังว่าพี่ๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนจะชอบนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
คุณโทมัสครับ
ผมนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยครับ
โอ้ย
ที่ได้แบบเจอพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็จะได้ไปดูผลงานพวกเราเป็นครั้งแรกเลยครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่พี่ๆแฟนคลับแบบมา แล้วก็ให้กำลังใจพวกผมครับแบบทั้งแบบหน้าแบบในโรงแล้วก็ทั้งทางหน้าจอด้วยครับ
ครับก็สำหรับก้องครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่มีวันนี้
อืม
ก็แบบพวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากในการถ่ายทำครับ ก็ เหนื่อย แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็แบบดีใจมากที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนสนับสนุน
อืม
เพราะบัตรก็โซเอาเลย ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะหมด ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่สนับสนุนพวกเรา
ขอบคุณครับ
แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าในโรงหนังเหมือนที่พี่อู๋บอกเลย เพราะว่ามีใครเคยอยู่หน้าอยู่ในโรงหนังไหมครับ
ไม่เคยครั้งแรก
นี่เห็นไหมล่ะก็พวกเราก็เก็บ EP 1มาดูกับทุกคนด้วย
ครับ
จริงจริง
แต่ผมแอบดู1 นาทีแล้วนะเพราะว่า
เหรอ
ไปพากย์เสียงมาไงไปพากย์เสียงมา
คือรีบขิงคนอื่นเลยมาดูแล้ว
ใช่ได้ดูคนเดียวด้วย
กี่นาที1 นาที
1 นาที
งั้นเดี๋ยวกล้องต้องออกไปนอกโรงหนัง1 นาทีแล้วค่อยกลับ
กลับมาครับ
เอา
หยอกหยอกหยอก ล้อเล่น
ครับก็ผมบอกก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมากี่เดือนนะประมาณ3 เดือน
3 เดือน
เราก็ตั้งใจกันมากๆครับนักแสดงทุกคนก็ ดีใจมากๆที่ถึงวันนี้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้อยู่บนจอ
แบบหน้าใหญ่เลยในจอ
หน้าใหญ่แบบหมายถึงแบบ
หมายถึงว่าจอมันใหญ่
จอ
จอมันใหญ่ โบท็อกเขาได้นะ
ครับ
ค่ะสำหรับอินนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกสำหรับอินนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบคอยให้กำลังใจพวกเราอยู่ตลอดทั้งการถ่ายทำเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ผมนะครับแพทนะครับ ผมก็อดใจรอที่จะดูไม่ไหวแล้วนะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าผมได้แสดงเป็นแบบ character ไม่ character ที่หลุดจากตัวเองไปมากเลย
โอ้
พี่อย่าแซวครับ ผมก็เลยอยากเห็นสิ่งที่ผมพยายามไปอะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบร่วมสนุกด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็วันนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้เห็นพวกเราในฐานะพี่โอพี่เซฟพี่โทมัสก้องอะไรอย่างงี้แต่อาจจะเห็นแบบในฐานะตัวละครแทน
ใช่ครับ
ก็แบบผมว่าทุกคนก็คือได้ซึมซับจากตัวละครมาเยอะพอสมควรเลยแหละใช่ไหมแพท
อะไร
ใช่ไหมพี่โท
ใช่ครับ
ที่รักแล้วไม่เรียกแล้วก็ไม่หันแล้ว
ได้ทั้งสองชื่อเลย
อ๋อ
แต่พี่โทลองเรียกสิ
เฮ้ย
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรพี่โทเรียกว่าอะไร
เรียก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 ที่รักครับ
เออ
เอาน้องไม่หันเลยอะ
วันนี้นอกจากมาดูซีรีส์ EP แรกเนอะแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
เฮ้ยอันนี้คือพูดได้แล้วใช่ไหมครับ
พูดได้ไหมพูดได้สิได้
โอเคครับก็จะมี special show ของเรานะครับก็เป็น
โยกย้ายใส่สะโพก
ใช่แล้วครับ
ยังไงนะยังไงนะ
ก็
ยังไงนะ
ก็คือทุกคนสามารถขึ้นมาม่วนจอยกันได้
จริงป่ะ
ใช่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 
ใช่แบบพอเราขึ้นมาปุ๊บทุกคนก็เฮ้ยลงมาเต้นรำกันกับเรา
เต้นรำเลยเหรอ
เต้นด้วยกันเลยจับมือเต้นกันเลยเนี่ย
แต่เราดูติดใจเต้นรำนะ
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
งานนั้นน่ะ
งานอ๋อ
อ๋อ
แล้ววันนี้ได้เต้นรำอีกเหรอ
ฮะ
วันนี้ได้เต้นรำ
ไม่มีแล้ว
วันนี้อาจจะมีเต้นแต่ไม่มีรำเนอะ
ใช่ถ้ารำมันอาจจะตื้นๆหน่อยรำ
ยังไง
อันไหน
เออแพทถนัดไม่ใช่เหรอ
แต่ที่แน่ๆวันนี้ก็คืออาจจะมีการสอบ react ของพวกเราด้วย
ครับ
ใช่ครับ
เตรียมตัวหรือยังคะ
เตรียมตัวหรือยังครับ
เตรียมตัวครับเตรียมตัวที่จะ react แล้วครับ
สมมติเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวอาจจะมีสิ่งน่ากลัวน่ากลัวก็ได้
เฮ้ย
อันนี้กี่หมื่นฟ้าใช่ไหม
ไม่ spoil ไม่ spoil
เฮ้ย
แต่วันนี้วันแรกก็มีจิ้นฟินเลยไหมคะวันนี้ EP แรก
ก็ต้องรอติดตามดูครับ
ไม่ฟินเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคนข้างๆอาจจะแบบช้ำได้
ขอไปข้างๆพี่อินนะ
จริงพินตีแขน
เฮ้ยอย่าเอาไม่คือเราห้ามเอาความจริงมาพูดเล่น
เวลาพี่อินเขินเขาจะชอบทำร้ายร่างกายคนข้างๆ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันแบบคือมันเอ้ยไม่พูด
มันยังไงคะมันยังไงคะ
ไม่เพราะตัวละครซึมซับไง
อ๋อซึมซับตัวละคร
ใช่คือก็แบบคือทั้งตัวจริงและตัวละครคือมันค่อนข้างที่จะแบบ
เหมือนชีวิตจริงเลยเหรอ
อย่างนี้ ใช่เพราะว่าคือในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าแต่ละ EP เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเท่าที่ถ่ายมาค่อนข้างแบบฟินน่ารัก อุ้ยไม่ได้ โอเค รอไปดูกันนะคะทุกคน
คู่ไหนอินสุดคะใครอินสุด
อะไร
ไม่ใช่เราก็แบบอินตามชื่อไงใช่ไหม
อืม
โอเค
แก๊งเพื่อนใช่ไหมคะหรือมีแก๊งเพื่อนของที่รัก
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะแก๊งเพื่อน
เป็นยังไงบ้างครับ แก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนรู้สึกตลกดีครับ
คือตอนแรกๆพวกเราอาจจะยังแบบไม่เข้าขากันเท่าไหร่ เพราะว่าแบบเป็นการคือเราก็เพิ่งมารู้จักกันตอนที่เรา
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปกัน
ใช่เวิร์กช็อปกัน
แต่พอแบบผ่านไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแบบพวกเราสนิทกันจังหวะมันคือแบบปั๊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 บ
มัน มันโบบามากขึ้น
คือเล่นแล้วแบบ
เออ
ปวดท้องอะไหล่สั่นเลยครับ
ไหล่สั่นปากสั่นทุกอย่างสั่นไปหมด เพราะว่าข
ที่ตัวเองเลย
อ่ะแล้วพี่พระเอกล่ะคะ ในเรื่องนี้
ครับก็รู้สึกว่าผมได้จริงๆแล้วแบบก็รู้สึกว่าอินกับบทมากๆเลยครับแบบอินกับตัวละครพี่หมื่นฟ้ารู้สึกว่าชอบตัวละครพี่หมื่นฟ้ามากครับเพราะพี่หมื่นฟ้ากับผมนั้นก็
เดี๋ยวนี้เริ่มแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
จริงเหรอแบบแยกไม่ออกเลยเหรอ
แยกไม่ออกเลย
ใช่เอาจริง
อืม
เฮ้ยหมื่นฟ้าปะเนี่ย
ฮะไม่ไม่ไม่
ทำไมช่วงนี้เราไหลสั่นบ่อย
เขาก็รู้สึกว่าเริ่มอินกับตัวละครมากขึ้นครับ แล้วก็อินกับบทมากๆเลยครับ ก็รู้สึกว่าแบบอินมากๆกับน้องที่รักด้วย
แล้วคือจริงๆก็ต้องแบบว่าหล่อรวยอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอแก๊งแบบแก๊งเพื่อนที่เขาเฮฮาตลอดเราเป็นยังไงบ้าง
เลี้ยงเลย
ไหลสั่น
เฮ้ยพี่ก้อง spoil ไว้หน่อยไหมเนี่ย
อะไร
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะจริงๆแล้วนอกจากเรื่องนี้นอกจากมีคู่หมื่นฟ้ากับที่รักแล้วก็ยังมีคู่อื่นๆด้วย
อุ้ย
ใช่
ใช่ครับ
ต้องผายมือไหมดูคู่ไหนอยู่
เออพันลีกับเจาะพันลีกับไทยครับ
พันลีกับไทย
ยังไงคะ
เอาล้อเล่นครับล้อเล่น
เราเล่นเราเล่น
ยังไงคะมีคู่ไหน
ไหนครับยังไงครับควรอธิบายหน่อยครับ
ก็มีผมครับกับน้องเซฟครับ
ใช่เรียวเฮียใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เรื่องของเราในเรื่องนี้คู่ของเราในเรื่องนี้อ่ะ
หมายถึงว่า character อะไรเงี้ยครับแบบภาพรวม
ใช่คู่ของเราเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
ก็จะเป็น
เหมือนชีวิตจริงไหม
เอาจริงไม่เหมือนครับ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยผมจะเป็นคนแบบ bad bad อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ก็คล้าย
เนี่ยผมแบบแบ๊วแบ๊วแบ๊วเลย
แบ๊วแบ๊วเลยเหรอ
ใช่ผมแบบอุ้ยหัวใจคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คู่นี้ค่อนข้างเป็นคู่รักนักกัดปะ
จริง
ใช่
ใช่ เป็น feel แบบตกหลุมรักเพราะตรงนั้น
อันนี้คือในชีวิตจริงหรือว่าในซีรีส์
ทั้ง
ไม่ใช่หรอมั้ง
ส่วนใหญ่ผมจะโดนกัดซะบ่อยครับ ทุกคนก็โอ้ก็ทำใจอยู่ครับ
แปลกๆไม่ใช่
พูดอะไรสักหน่อยอ่ะ
เออต้องพูดสักหน่อยแล้วล่ะ
ก็คู่นี้จะเป็นคู่ที่ว่า
ไม่รู้ spoil นะ
โอ้ยพูดยากอ่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบแปลกใหม่อ่ะแบบว่า
แปลกใหม่ที่คิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะชอบ
ใช่ต้องเป็นคนกำกับ
ตกหลุมรักเพราะการ
เออ
ทุบกัน
เฮ้ย
คือตอนแรกยังไม่ชอบกันนะตบ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย spoil ปะเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะก็ต้องทุกคนต้องไปติดตามใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
ใช่ต้องไปติดตาม
ผมรู้สึกว่าทุกคนก็
ว่าแบบสองคนนี้เขารักกันได้ยังไง
ครับแต่
หรือว่าจะไม่ได้รักกันนะอะไรอย่างนี้หรือว่าจะรักกัน
ในเรื่องกี่หมื่น
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้
เขารักกันด้วยวิธีไหนนะก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เซฟอยากจะบอก
อะไรนะครับ
เหมือนเซฟอยากจะบอก
เซว่าให้ทุกคนไปติดตามดีกว่าครับใช่
รอดูนะครับทุกคน
ในฐานะที่กล้องเนี่ยดูมาแล้ว1 นาที
โอ้ย
1 นาที
มันเยอะมากเลยนะเนี่ย1 นาที
ที่ดูมาแล้ว1 นาที
ครับผม
ให้คะแนนกี่คะแนนดีสำหรับ1 นาทีของเรานั้น
ถ้ามี10อ่ะสมมติประหลอดมี10นะ คือประหลอดมันแตกไปแบบตั้งแต่แบบวินาทีที่2แล้วอ่ะ
เพราะว่าสนุก
มันดีมาก ภาพสวย
อือหือ
คือทุกอย่างดีไปหมด
พระเอกเป็นไงภาพสวยแล้วพระเอกเป็นไง
พระเอกหล่อมากในเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหม
ครับ ก็ดีใจครับ
ดีใจอะไรเหรอครับ
พูดไม่ถูกเลยเนี่ย
ครับผมก็
เป็นครับได้ดูได้น้ำจิ้มไป
ได้จิ้มไป
ครับผม
ไม่พอ
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าทุกคนจะได้แบบได้ชิมน้ำจิ้ม EP 1 70%นี้
ผมได้ดูแบบซีนของพวกคุณ3คนอ่ะ
ฮะ
นี่เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริงดีดีดีอยู่ดีดีเลยแหละ ภาพสวยมากอะไรทุกอย่างดีหมด
ครับ
ครับ
ที่ดูก็คือไม่มีน้องที่รัก
ไม่มี
ไว้ก็พากย์เสียงไง
อ่า
วันนี้เรามีเล่นเทรนด้วยชวนแฟนๆ
โอ้ย
ดูแล้วก็เล่นเทรนด้วย
ครับก็วันนี้ทุกคนมาก็ฝากเล่นเทรนกันด้วยนะครับ อยากให้แบบติดเทรนเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนอย่า spoil นะ เพราะว่ามันจะ on วันที่ 17 นี้
ใช่แล้วครับ
ก็แบบกักกักไว้ก่อน แล้วค่อยไปโพสต์แบบรูปภาพหรือแบบซีนไหนที่ชอบในวันที่ 17 แทนดีกว่า
ใช่ครับ
ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับซีรีส์เรื่องนี้มาก
มาครับ
ๆครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าแบบEP 1แบบแค่ 70%อะเป็นแบบน้ำจิ้มมันมากๆเลยครับมากๆ
อะไรนะ
มัน ครับผมรู้สึกว่าแบบทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับมันมาก ๆเลยครับ ก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดู EP แรกแล้ว
อืม
สุดท้ายก็อยากให้แบบว่าขอ3 คำสำหรับ EP 1ที่ทุกคนจะได้ดูกันหน่อยละกันเออมันเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากฝั่งโน้นเลย
แต่ละคนเลยอ่ะเริ่มจากแพทจีลูก
ใช่
สามคำไม่ต้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วแต่เลยแล้วแต่ถ้าเกิดเราพูดก่อนเราไม่เหมือนคนอื่น
โอเคโอเคครับสามคำก็ โอเคกี่หมื่นฟ้า
แล้วเราเอามีไหมแบบสามคำแล้วแบบเรียงกันเป็นประโยค
ได้
กี่หมื่นฟ้ามาแล้ว
กี่หมื่นฟ้าครับผมไป
ฟินไปป้า
โอเค
ยากแล้ว
จิกหมอนสุด
จิกหมอนสุด หมอนเกือบขาด
อ้าวโหไปต่อไม่ได้เลยดูกับที่รัก
ดูกับทรัค
ดูกับที่รักเหรอ
ดูกับ ทรัค
เออเป็นคำเดียว
ดูกับที่รักก็อันต่อไปก็ต้องเป็นทางช่องวัน
และ
ไม่ต้องและไม่ต้องและ
ไม่ต้องแล้วเอา
ไอฉี
โอ้ยขอสุดท้าย ครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับกำลังจะ on air แล้วในวันที่ 17 นี้นะครับ ทางช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่ม 15 นาที แล้วก็ทาง uncut version ทาง iQIYI ครับ
ใช่ครับ
เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากแบบชอบซีนไหนก็แบบ cap มา
cap มา
แปะให้ดูด้วย
EP 1 EP 1สามารถดูได้ที่ YouTube Mandee Work ด้วยนะคะ
อ่า
แต่แค่เฉพาะ EP 1เท่านั้น
พิเศษเฉพาะ EP 1 เท่านั้นนะครับทุกคน
ใช่ครับอ๋อแล้วก็อยากขอเพิ่มอะไรนิดนึงได้ไหมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนมีอันไหนประทับใจบ้างผมก็พวกผมอะอยากฟัง
ได้สิ
feedback มากเลยครับ
เช่นกันครับ
แบบเพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายใกล้จะจบแล้วครับผมก็ฝากแบบ feedback มาด้วยว่าจะเป็นยังไงครับผม
ฝาก
ฝาก
ฝาก inter fans
ได้ครับผม
Hello ก็ขึ้นให้มา
เริ่มจาก
Hello
Hello Hello we <laughs> thank you <laughs> โอเคครับ Hey guys, we are the Your Sky Series cast and we really like to know your feedback, and also this is our first time being on the big stage, so please support us and also please enjoy the show. I hope that you guys will enjoy our first EP, the 70%, and you guys can also watch our series at ช่อง One, no, One Channel, and also an uncut version at iQIYI.
Yes.
Yes.
Yeah.
And also our first EP will be airing at YouTube also.
อ่า
Only our first EP.
โอเค
Yes. So please, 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 please. ไม่ใช่
Please stay tuned.
Support.
อ๋อโอเค please.
Stay tuned.
Cheer up.
Stay tuned.
โอเค นี่ครับ นี่ต่อเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
Please stay tuned.
โอเคครับ Thank you very much.
Stay tuned.
ขอบคุณครับ